ครับนะตอนนี้พวกว่ามาอยู่ใน สวนนะครับนะก็เข้ามาสวนนะครับ ที่พี่น้องเห็นนั่นคือมันสำปะหลังนะครับ นั่นก็รถมอไซค์ผมนะครับนะจอดเอาไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไม่ทำให้คลิปยาวนะฮะจะพูดเลยนะครับ นะ นี่ก็เหล็กนี่ก็นะครับตามสภาพ นะฮะ อยู่ในดินนะครับเป็นระยะเวลา20 ปีกว่าแล้วนะครับนะ จะสังเกตได้ว่านะครับก็จะมีสนิมนะครับ เต็มนะฮะ นะครับ นะเนี่ย นี่จะให้ดูนะครับ คือฝั่ง ด้านนี้นะฮะ มันจะหนานะครับหนาตั้งแต่ ตรงนี้ขึ้นเลยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้มันจะบางนะครับ เหล็กประเภทนี้นะครับจัดอยู่ใน เหล็กคาร์บอนสูงนะครับหรือว่า นะครับถ้าเป็นสมัยโบราณ นะครับ เขาจะเรียกว่าเหล็กกล้านะครับคือเหล็กพวกนี้มันจะไม่มีความเหนียวนะครับ ในตัวเหล็กนะครับมันจะมีแต่ความแข็งนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ค่อยเหมาะนะ ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้นะครับนะ อีกอย่างก็ช่างก็บางช่างเขาก็ ไม่อยากทำนะเนื่องจากมันทำยาก นะครับ นะทำยากแล้วก็ การใช้งานนะครับมันใช้งานหนักไม่ได้นะครับนะ ใช้ฟันไม้ไม่ได้นะครับ เหล็กพวกนี้นะแต่ก็ ไม้ไม่ใหญ่มันฟันได้อยู่นะแต่ถ้าไม้ใหญ่ๆคงไม่ไหวนะครับ นะเพราะว่ามัน เป็นเหล็กแข็งนะครับ นะ คืออัตรามันหักเนี่ยสูงมากนะครับ เหล็กพวกนี้นะ จะไม่เหมือนพวกบาร์พวก แหนบนะจะไม่เหมือนนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ ชุบน้ำเนี่ยไม่เหมาะนะ ครับไม่มีใครทำนะ ครับช่างที่ไหนก็เวลาชุบเนี่ยนะครับ เขาจะชุบด้วยน้ำมันนะครับ นะ เพราะว่าชุบน้ำเนี่ยมันจะเปราะนะครับนะไม่สามารถชุบได้นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ย ผมไม่รับทำนะฮะเหล็กลูกปืนเนี่ยมันทำยากนะครับ นะครับนะ ประมาณนี้นะครับเนื้อหา นะครับ เหล็กตัวนี้นะฮะ เนี่ยอยากให้ฟังเสียงความกล้านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับขนาดมันมีสนิมนะครับนะ เหล็กตัวนี้นะครับถ้าทำมีดนะครับ มันจะได้ความยาวประมาณสัก ประมาณ10 นิ้วนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ แต่ความใหญ่ก็อาจจะ ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับไม่ถึง2 นิ้วนะครับ เพราะว่าเป็นสนิมนะครับ นะ แต่ว่าถ้ามีคน อยากได้นะครับ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับทำนะฮะ นะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งสาเหตุนะครับที่แบบว่า คนไม่ค่อยนิยมเอามาทำมีดนะเพราะว่า มันจะได้มีดที่ ไม่ใหญ่นะครับนะครับ มันเป็นมีดเล็กนะคนก็ อาจจะไม่ค่อยนิยมใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พูดถึงความคมเนี่ยนะครับมันคมนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กกล้านะครับแต่ว่ามันไม่มีความเหนียวนะครับ นะคือ ไม้ใหญ่แบบนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะฟันไม่ค่อยไหวนะครับ นะครับเหล็กพวกนี้มัน ถึงทำได้ก็ราคามันแพงนะครับนะแต่ว่าถ้าใครแบบว่า <laughs> อยากให้ผมทำเนี่ยนะครับก็ บอกตามตรงนะครับ ไม่รับนะ ครับไม่รับทำเพราะว่า ไม่เคยทำนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ ทำแต่บาร์แล้วก็แหนบนะครับ นะ ถ้าจะเอาตัวนี้มาทำมีดเนี่ย ถ้าความคิดผมนะครับผมแนะนำว่า เอาพานรถไถมาทำดีกว่านะครับเพราะว่า คุณสมบัติของพานรถไถนะครับมันจะดีกว่า นะครับแต่ก็ ไม่ใช่ว่าพานทุกยี่ห้อมันทำได้ไม่ใช่นะครับ พานรถไถต้องเข้าใจนะครับนะ อยากให้แนะนำไปหาพานไถที่แบบว่า เวลาเขาไปไถนะครับมันจะแตก นะครับ นั่นบอกถึง พานไถตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเหล็กแข็งนะครับนะมันจะไม่เหนียว นะครับมันเป็นลักษณะ คล้ายๆแหนบนะครับมันจะมีความแข็งและความเหนียวนะครับ แต่ว่า พานรถไถบางยี่ห้อก็มันทำมีดไม่ได้นะครับนะเวลาเราชุบมันจะอ่อนนะครับ นะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เลือกดูนะฮะเหล็ก แต่ว่าผ่านรถไถมัน ง่าย นะครับ เพราะว่ามันบางนะแต่ว่ามันยาก ตอนเราตัดนะครับนะครับ นะครับนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่า ผมจะนำเสนอคลิปอะไรนะครับก็ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ <laughs> นะสวัสดีครับเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย